นะเมื่อไม่นานมานี้ก็มีบริษัททำหนังบริษัทหนึ่งเข้ามา สมมติจิตแพทย์จะเป็นฆาตกรเนี่ยทำยังไงได้บ้าง
คนเคยอ่านคำคมนะคะเขาบอกว่าในแก้วไวน์ที่สวยหรูเนี่ยไม่จำเป็นว่าน้ำในนั้นอาจจะเป็นไม่ได้เป็นไวน์ก็ได้อาจจะเป็นโคลนก็ได้
อืม
คมไหมอืม
คมมากอ๋อ
Joy of Minds. Break the silence. End the stigma.
สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการเอาที่สบายใจอีกแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็คุณหมอบีกับผมหมอจอมนะครับ ก็มาพร้อมกันอีกแล้วนะครับ ก็มาต่อกันนะครับในเรื่องของคำถามนะที่มีการถามกันเข้ามาบ่อยๆนะครับนะต่อจากเทปที่แล้ว
คิว แอนด์เอ นะคะ คราวที่แล้วคำถามดีมากเลยค่ะหมอจอมเนาะอืม
อ่า ดีมากครับแล้วก็มีนะครับเรียกว่าตอบโจทย์หลายๆคนที่กำลังลังเลนะครับ มาหาจะมาหาจิตแพทย์ก็มีข้อสงสัยหลายๆอย่างก็เราก็ได้ตอบไปแล้วนะแต่ว่ามีคำถามที่หลากหลายกว่าเดิมนะครับ มีบางคนที่อยากเป็นจิตแพทย์เองก็มีนะ
โอเค ยินดีค่ะ
นะครับเดี๋ยวนี้หลังๆนี่มีหนังแบบเกี่ยวกับเป็นจิตแพทย์นักจิตวิทยาอะไรเยอะนะก็มีก
อ่าเยอะเหมือนกันเนอะเป็นพ็ระเอกด้วยนะพระเอกนางเอก
มีเป็นพระเอกนางเอกด้วยนะครับเป็นฆาตกรก็มีนะ
โอเค
ก็มี
ไม่เอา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 
นะเมื่อไม่นานมานี้ก็มีมีมี บริษัททำหนังบริษัทหนึ่งก็มาถามนะ
อ๋อเหรอคะ
จิตแพทย์ว่าถ้าเกิดแบบสมมติจิตแพทย์จะเป็นฆาตกรเนี่ยทำยังไงได้บ้าง
<laughs>
นะครับก็ได้ทำไปนะครับก็
อ่า ก็สามารถเป็น consult เรื่องการทำหนังได้ด้วยอ่า
ได้มีหลายเรื่องนะมีหลายเรื่องนะผมเป็น
ใช่
consult อยู่ในนั้นนี้นะนี้เขาสนใจนะครับเขาอยากเรียนเป็นจิตแพทย์หรือนักจิตวิทยานะแต่เขาบอกว่าเป็นคนคุยไม่เก่งครับนะถ้าจะเป็นจิตแพทย์หรือเป็นนักจิตวิทยาเนี่ยต้องคุยเก่งไหมนะ
อืมอืม อื ม หมอจอมคุยเก่งไหมคะ
ก็ พอได้ครับคุยกับคนที่คุยได้ก็จะคุยเก่งได้นะครับนะ
ไม่ไม่จริงหมอจอมคุยเก่ง
นะครับก็แล้วแต่คนแล้วแต่คนนะครับบางคนก็
หมอบี เป็นตัวอย่างของคนคุยไม่เก่ง
อ่า
อย่างนี้ถ้าเทียบเลเวลนะหมอจอมน่าจะสิบหมอบีอาจจะอยู่ที่หกนะ
อืม อ่าครับ
อ่า จริงๆมองว่างี้ค่ะต้องบอกว่าการเป็นจิตแพทย์ไม่จำเป็นต้องคุยเก่งทุกคน
อ่า
เนาะคือคือถามว่าคุยเก่งมีประโยชน์มันก็ดีนะแต่จิตแพทย์ต้องฟังเก่ง
อ่าใช่ครับ
อันนี้คือ key point สำคัญที่สุดนะเพราะว่าไม่ใช่ว่ามีคนไข้มาเราแย่งเขาพูด
อืม
เราต้องฟังเก่งอันดับแรกนะคะส่วนการคุยเก่งอ่ะหรือเล่าเก่งปรึกษาเก่งฝึกกันได้
ครับ อืม
อืม
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วจริงเราอาจจะไม่ได้ต้องพูดหรืออะไรเยอะด้วยนะจริงๆถ้าเราฟังให้เข้าใจแล้วตอบอะไรหลายอย่างที่มันตรงประเด็นนะครับมันอาจจะสั้นๆเท่านั้นเองคือธรรมดาของมนุษย์เนี่ยมนุษย์ส่วนมากเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบพูดไม่ค่อยชอบฟังนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเชื่อว่าคนไข้หลายๆคนที่เขามาหาจิตแพทย์หรือนักจิตวิทยาเนี่ยก็เป็นเพราะว่าในชีวิตเขาอะไม่ค่อยมีใครฟังเขาหรอกเนาะคนรอบตัวมีแต่คนพยายามพูดพยายามจะ
ใช่ใช่ อืมอืมอืม จริง
สอนเนาะทำนั่นทำนี่อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการที่เราเนี่ยเป็นคนที่บางทีไม่ต้องพูดแต่เราฟังเขาเยอะๆเนี่ยแค่นี้เราก็ได้ใจเขาแล้วนะครับต่อไปครับ หนูรู้สึกเครียดค่ะ เวลาที่เปรียบเทียบตัวเองกับเพื่อน
อืม
หรือคนอื่นๆในโซเชียลมีเดียแล้วทำให้รู้สึกไม่มีความสุขเลยนะ
อืม
มีความมีวิธีการที่จะหยุดความคิดแบบนี้ได้ไหมโอ้อันนี้
อืม วัยรุ่นแน่นอน
ปัญหายอดไม่ไม่ต้องวัยรุ่นก็ได้นะครับโซเชียลมีเดียเดี๋ยวนี้เนี่ยอะไรนะ
โอเค ทุกวัยนะ
เออคนรุ่นคุณพ่อคุณแม่นะก็ก็ติดโซเชียลมีเดียกันเยอะนะแล้วก็เครียดเหมือนกันนะครับ
รุ่นคุณแม่ ติดโซเชียล
ชอบไปเปรียบเทียบอย่างนั้นอย่างนี้นะ
โอเคอ่ะหมอหมอจอมีความเห็นยังไงบ้างคะ
อ่า ก่อนจะไปความเห็นนะครับ ทราบไหมครับว่าตั้งแต่โลกเราเนี่ยมี
อืม
Facebook มาเนี่ยนะอัตราของคนที่เป็นโรคซึมเศร้าหรือฆ่าตัวตายเนี่ยพุ่งสูงขึ้นมากเลยนะครับ
อืม
คิดว่าเป็นเพราะอะไรครับ
เพราะเราไปรับทราบข่าวสารเยอะขึ้น
อืมนะไปเห็นเรื่องคนนั้นคนนี้แล้วก็เกิดการเปรียบเทียบนะครับ
อ่า อืม เปรียบเทียบ
ก็เลยทำให้คนที่บางครั้งเขามีสภาพจิตใจที่มันเปราะบางอยู่แล้วเนี่ยก็เลยยิ่งยิ่งเครียดเนาะยิ่งรู้สึกซึมเศร้านะครับ
อืม อุ๊ยนี่เหมือนน้องมาตอบเองเลยเออ
เหมือนนี่เลยเหมือนน้องคนนี้เลยอ่าใช่นะครับนี้ต้องถามว่าคุณหมอบีคิดว่าเรื่องที่คนเรานะครับลงมาในโซเชียลต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องจริงไหมครับ
อืม ก็จริงๆต้องบอกว่าอยากให้เห็นอะไรก็ลงแต่ความเจ็บปวดก็กำไว้นะคะใช่ไหม
เออนะคือ เออนะ
เวลาเราโพสต์เราก็จะโพสต์แต่ด้านดีๆ
ใช่ ใช่ครับเนาะ
เพราะฉะนั้นมันจะดูน่าอิจฉาถูกไหมคะ
ใช่นะ
นะ
อย่างบางคนเนี่ยนะครับเขาเนี่ยกับแฟนเขาเนาะสามีเขาเนี่ยทะเลาะกันสามร้อยหกสิบวันนะเคยเอามาลงไหมใน
อืม อืม
Facebook ในอะไร
อาจจะดีกัน
อาจจะไม่ไม่เคยเอามาลงเออวันที่ทะเลาะไม่เอามาลงอยู่แล้วแต่วันไหนสามีซื้อดอกกุหลาบให้ใช่ไหมครับอ่ามันซื้อดอกกุหลาบซื้อของให้ก็เอามาโพสต์ใช่ไหมครับอ่า
anniversary วันหนึ่ง อ่า วัน มาง้อใช่ไหมซื้อมาง้อ อ่า อืม
ไอ้บางคนไม่รู้เรื่องก็เข้าไปดูเอ๊ะทำไม
ดีจังเลย
แฟนเขาดีจังเลยนะเขารักกันจังเลยนะอ่าก็คิดไปอย่างนั้นทั้งที่ความจริงแล้วก็ไม่ใช่ความจริงทั้งหมด
มีคนเคยอ่านคำคมนะคะ เขาบอกว่าในแก้วไวน์ที่สวยหรูเนี่ย
อืม
ไม่จำเป็นว่าน้ำในนั้นอาจจะเป็นไม่ได้เป็นไวน์ก็ได้ อาจจะเป็นโคลนก็ได้ คมไหมอ่า
คมมากช็อต <laughs> นะครับ
<laughs> เพราะฉะนั้นต้องทำไงคะ
ก็อย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อนะอย่างแรกคือมีสติว่าอย่าไปอย่าไปคิดว่ามันเป็นข้อเท็จจริงอย่างนั้นทั้งหมดนะครับ
อ่า อืม ถ้าเกิดว่าใจเรามันอยู่ในช่วงเปราะบางนะคะ
อืม
แนะนำว่าเป็น social detox ก็ได้นะ
อืมอืม
ก็คือหยุดเล่นไปเลยสักอาทิตย์หนึ่งนะแล้วลองดูทดสอบใจตัวเองดูว่า
อ่าดีครับ
เออ เราสบายขึ้นหรือเปล่า ถ้าสบายขึ้นก็อาจจะมาวางแผนใหม่เรื่องการเล่นโซเชียลของเรา
อืม อืม
ให้มันเหมาะสมนะ
ครับเรื่อง social detox เนี่ยเดี๋ยวเอาไว้พูดกันยาวๆสักทีนึงนะเป็นเรื่อง
อ๋อ ได้หัวข้อไหม
ที่สำคัญมากเป็นสำคัญมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนติดโซเชียลกันเยอะแล้วก็มีปัญหาเหมือนอย่างที่ท่านแฟนคลับท่านนี้ถามมานะครับเยอะเลยทีเดียวนะอ่ะเดี๋ยวคุณหมอบีถามบ้างไหมมีหลายอีกหลายคำถามเลย
โอเค อืม อุ้ย
อืมอะไรครับ
รู้แล้วทำไมถึงส่งมาให้เรา
<laughs> อ่า
เคยมีคนไข้มาหลงรักคุณหมอไหมคะแล้วคุณหมอทำยังไงคะ
อ่า ครับหลงรักนี่ก็ต้องบอกว่า
เดี๋ยวพูดก่อนได้ไหม เพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวคุณพี่ต้องแบบเรื่องราวเยอะ
ได้ได้ได้ <laughs> แต่มีมีคนหลงรักเยอะนะครับ
อ่ะหมอบีนะคะ ส่วนตัวต้องบอกว่าไม่เคยมีประสบการณ์แบบมาหลงรักแบบเชิงชู้สาวนะไม่มีนะคะ
อืมอืม
แต่ว่าแต่ว่าเคยได้รับดูแลคนไข้ส่งต่อมา เพราะว่าท่านนั้นไปหลงรักคุณหมอรุ่นพี่
อืม
อ่าเราก็เลยดูแลกันต่อมา เพราะว่าแบบพอมันเป็นการหลงรักแล้วเนี่ยมันไม่สามารถมันสูญเสียเอ่อความสัมพันธ์แบบคุณหมอกับคนไข้ในการรักษาแล้วมันทำให้การรักษามันไปต่อไม่ได้
อืม
นะคะ เราก็เลยรับดูแลต่อ
ครับ
เนาะมีความคมอีกอันนึงค่ะ
อ่าคำคมอีกแล้วครับ
อันนี้อาจารย์เหมือนกันนะคะอาจารย์บอกว่า ในสถานการณ์ในห้องตรวจเนี่ยมันไม่สามารถเกิดความรักได้
อืม
สิ่งที่เขารู้สึกมันเป็นความรู้สึกห่วงใยของผู้รักษา
อืมอืม
กับผู้รับการรักษาเท่านั้น บางครั้งมันทำให้คนไข้เองก็รู้สึกเข้าใจผิดไปเองว่านั่นเป็นความรัก
อืม อืมอืม
เนาะเวลาเจอหมอเนี่ยกี่เดือนนะคะนะสองสามเดือนมาเจอทีคุยทีบางทีสิบนาทีสิบห้านาทีอย่างมากครึ่งชั่วโมง
อืม อืม อืม
เรื่องนี้มันไม่สามารถเกิดเป็นแบบความรักที่เป็นความรักที่มัน
อืม
healthy ได้นึกออกไหมเออมันอาจจะเป็นความอย่างอื่น
อืม อืม
นะคะอ่ะยกให้คุณหมอจอม
<laughs> ก็จริงๆกำลังจะพูดในประเด็นคล้ายๆกันนะครับเวลาที่เราพูดถึงคำว่าความรักนั้นนะความรักมันมีมันมีเฉดสีที่มันกว้างมากนะมันมีตั้งแต่ความรักแบบหนุ่มสาวที่เป็นเรื่องของอาจจะเรียกว่าเรื่องทางเพศเรื่องอะไรอย่างนั้นไปจนถึงความรักในรูปแบบของความเมตตาความห่วงใยเนาะความที่เราหวังดีกับเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมคิดว่าในในบรรยากาศของการบำบัดรักษาระหว่างหมอกับคนไข้เนี่ยอาจจะเกิดความรักในบางรูปแบบได้นะความรักแบบที่เป็นห่วงใยความรัก
อืม อืม เออเมตตา
เออเมตตาเนาะความรักแบบหวังดีหมอคนไข้ที่บางทีสงสารเรานะคุณหมอเหนื่อยไหมอะไรนะสำหรับผมก็มองว่านี่ก็คือความรักในรูปแบบหนึ่งนะแต่เป็นแต่มันเป็นความรักในแบบที่เรียกว่าเป็นอีกเฉดสีหนึ่งเฉดความรักที่เป็นความเมตตาเนาะแต่ว่าความรักในแบบที่
อย่างนี้นะ อืม อืม ความเมตตาเนาะ อ่า อืม
ค่อนมาในทางเรื่องของการชู้สาวหรือ
อืม
อะไรนะครับตรงนี้อาจจะเป็นความรักที่อาจจะมีปัญหาในในลักษณะของการที่จะทำการบำบัดรักษากันต่อไปได้เพราะว่าความรักในรูปแบบแบบนี้มักจะเป็นความรักที่มีลักษณะของความ
อืม ต้องการ
ความต้องการความยึดติดนะความหึงหวงมันไม่ใช่ความรักแบบลักษณะที่ปรารถนาดีนะให้กับอีกฝ่ายหนึ่งนะ
อ่า อืม อืม สรุปยังไม่ตอบคำถามเลยสรุปเคยมีคนไข้มาหลงรักไหมคะ
อ๋อต้องมีสิมีความรักในแบบนั้นก็ต้องมีอยู่แล้วนะความรัก
แบบแบบที่มัน
อ่า healthy ความรัก
ไม่ไม่แบบไม่ healthy มีไหมคะ
ไม่ healthy มีไหม มีแต่ก็ไม่ได้ถึงกับว่าเขาพูดมาชัดเจนว่าเป็นเชิงชู้สาวเนาะแต่ว่าเป็นแบบลักษณะที่ว่าพยายามจะเอ่ออะไรนะ
อืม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 
มานัดมาหาบ่อยๆทีๆพยายามจะซื้อของให้พอไม่เอาไปใช้ก็โกรธอย่างเงี้ยนะอ่าคือเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยเราเห็นเห็นในลักษณะของความ
อ๋อโอเค อืม อืม มีความหึงหวงนะ อ่า
ยึดติดหรือเป็นทุกข์แบบเนี้ยไอ้อย่างเงี้ยมันมันจะไม่ค่อยดีแล้วไม่ healthy กับกับตัวคนไข้เองนะอืม
อ่า ก็อาจจะต้องมีระยะห่างเนาะ
อืมต้องมีระยะห่าง
เพราะว่าเราเป็น professional ถูกไหมคะเราก็ต้องจัดการแบบมืออาชีพนะ
ใช่ ใช่ครับ
โอเคน่าสนใจมากค่ะเราไปที่ข้อต่อไป
น่าสนใจอีกเช่นกันนะครับ
โอเค
อันนี้ใครถามเข้ามาเนี่ย <laughs> คุณหมอเคยเจอคนไข้แปลกๆไหมคะนะ แปลกที่สุดที่คุณหมอเคยเจอเป็นยังไงบ้างคะ
โอเค อาจจะเรียกว่าแปลกแบบน่ารักดีกว่าเนาะมันก็ออกเป็นสไตล์แบบน่ารักน่าเอ็นดูนะคะก็ตอนนั้นย้อนกลับไปสมัยเป็นแพทย์ประจำบ้านเนาะตอนนั้นต้องไปแบบวนโรงพยาบาลแบบจิตเวชใหญ่ๆเลยนะคะทีเนี้ย มีคืนหนึ่งอยู่เห็นเขาก็ตามมาคุณหมอมาดูหน่อยลงเข้าไปดูปุ๊บเอ๊ะทำไมคนไข้ผิวสีม่วงๆนะคะคือทาทาม่วงมาแบบที่หน้าที่หูที่ตัวแบบม่วงทั้งตัวเลยนะคะแบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นทำไมว่าแบบสีผิวเป็นอย่างนี้นะคุยไปคุยมาก็เลยค้นพบว่าคนไข้เป็นชาวนาวีนะ <laughs> คุณไหมเรื่องอะไรตอนนั้นอวตาร
กำลังดังภาคแรกภาคแรก
อวตารกำลังดังนะเขาก็แบบมีอาการแบบเหมือนหลอนเนาะหลงผิดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเอาเจนเชียนไวโอเลตมาทาตัวนะคะแล้วก็เป็นที่โดดเด่นอยู่ในห้องฉุกเฉินเนาะอันนี้ก็ค่อนข้างประทับใจมากเป็นอันดับหนึ่งนะในใจนะแต่น่ารักด้วยนะคะ
ครับ ครับ
อืมของหมอจอม
ก็จริงๆจริงๆความแปลกมันก็คงมีได้หลายแบบนะครับแปลกในเชิงแบบมีพฤติกรรมที่แปลกไปเลยจากจากผลของตัวโรคที่เขาเป็นนะครับอย่างเช่นโรคกลุ่มพวก
อืม อืม
schizophrenia พวกนี้นะก็จะมี
โรคจิตเภทอะนะคะ
พฤติกรรมหรือการกระทำอะไรที่ดูแปลกไปจากสิ่งที่คนธรรมดา เข้าใจได้นะเพราะนั้นเพราะนั้นก็อันนี้ก็เจอได้บ่อยๆอยู่แล้วนะก็จะมีคำหนึ่งนะในทางในทางจิตเวชเราก็เรียกว่าเป็น bizarre bizarre delusion นะก็คือ
แบะแบะแซเหรอคุณหมอจอม
แบแซไม่ใช่ bizarre เป็นภาษาน่าจะฝรั่งเศสนะครับแปลว่าแปลว่าความแปลกชนิดที่มันน่าจะเป็นไปไม่ได้เลยนะอันนี้ก็จะเจอบ่อยๆในกลุ่มคนไข้ schizophrenia เช่นบางครั้งเขาก็เชื่อว่าตัวเขาเองเป็นอะไรบางอย่างที่มันเป็นไปไม่ได้แน่ๆเช่นเป็นนกอย่างเงี้ยนะคนมันไม่มีทางเป็นนกได้อยู่แล้วเนาะหรือว่าผมเจอแปลกสุดก็นอนเฉยๆนิ่งๆอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าตัวเองเป็นถั่วงอกอย่างเงี้ยนะก็มีนะคือคิดว่าเป็นเป็นอะไรบางอย่างที่เป็นไปไม่ได้แน่ๆเนาะ
อืมอืม อันเนี้ยพีคสุดเลย
เออ เออบางอย่างนี่มันยังเป็นพอพอเป็นไปได้นะอย่างเช่นบอกว่าเป็นพระนเรศวรกับชาติมาเกิดนี่ยังพอเป็นไปได้นะยังเป็นไปได้แต่แบบเนี้ยเป็น
อ่า อ่า เป็นถั่วงอก
เป็นสัตว์เป็นถั่วงอกเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะอันเนี้ยมัน
ที่นอนอยู่ในดิน
อืม
แล้วเขาหมายถึงว่าคนไข้ตอนนั้นไม่ได้ขยับตัวด้วยนะ
ไม่ขยับตัวเลยนะก็นอนแข็งๆเฉยๆนี่ก็พวกนี้เป็นอาการทางทางด้านสุขภาพจิตหมดเลยเนาะ
แข็งเลยเนาะ อ่า อันนี้คือประทับใจใช่ไหมคะ
ก็ก็เล่าให้ฟังเฉยๆว่าเป็นลักษณะแปลกนะส่วนประทับใจไม่ประทับใจจริงๆถ้าเป็นถามว่าเคสที่ผมประทับใจเนี่ยอาจจะไม่ใช่เป็นเคสที่แปลกมากในในในสายตาคนอื่นแต่จะเป็นเคสที่บางครั้งนะครับเหมือนคนไข้เนี่ยมาเล่าเรื่องบางอย่างให้เราฟังนะครับฟังแล้วฟังเราก็ฟังมานานรักษากันมานานนะ
อืม อืมอืม อืม
ก็เราก็เชื่อแล้วก็ ปฏิบัติหรือทรีตเขาไปในแนวหนึ่งแต่ว่าพอวันหนึ่งนะครับอยู่ดีรักษากันมาหลายเดือนอยู่ดีวันดีคืนดี
อืม อืม
ญาติคนไข้มามาด้วยนะมาด้วยแล้วก็ญาติขอเข้ามาคุยปรากฏว่าเรื่องทั้งหมดมัน
อืม อืม อืม
เป็นคนละเรื่องเลยนะเป็นคนละเรื่องกันโดยสิ้นเชิงเลยอย่างเงี้ยนะสำหรับผมเนี่ยจะจะค่อนข้างประทับใจกับเคสลักษณะอย่างเงี้ยมากนะครับคือเหมือนว่าโอ้
เป็นอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมคะ อ่าโอเค เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อะไรทำไมมันมันพลิกไปอีกขนาดนั้นได้เลยทั้งที่เราคุยกับคนไข้เนี่ยเราก็รู้สึกเหมือนกับว่าเขาก็ไม่เขาจะไม่รู้จะมาโกหกเราทำไมเนาะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ่า อ่า อืม ก็ก็ไม่ได้โกหกแหละเนาะแต่เขาก็รู้สึก
ไม่ได้โกหกแต่เรียกว่าเป็นความจริงในในมุมมองของเขาเนาะในมุม
แปลว่าแปลว่าหมอจอมชอบหนังหักมุม
อ่า
อ่าประทับใจแบบนี้
เป็นเชิงดราม่าหักมุมอะไรอย่างนี้นะครับ
อ่าเดี๋ยวอ่านให้ฟังนะคะ
อืม
เป็นโรคซึมเศร้านะคะ ตอนนี้กำลังรักษาอยู่นะ แต่ที่บ้านเนี่ยไม่เข้าใจคนเป็นโรคซึมเศร้าเลยค่ะ บอกว่าถ้าเศร้ามากก็ให้ไปเข้าป่าหาอะไรทำ
อืม
เราควรจะทำยังไง จะบอกที่บ้านยังไงดีคะ
อืมไปทะเลได้ไหมไม่ไปป่า
มันมันมันตามเพลงหรือเปล่าตามเพลง
อะไรนะอ๋อหมายว่าอยากเที่ยวคน
อ่าวันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า
อ๋อฉันเดินเข้าป่าอ่ะ
เออ
โอเคอ่ะเอาไงดีครับ
ใจร้ายเหมือนกันเนาะเราฟังแล้วสงสารเหมือนกัน
อ่า คือคือต้องบอกว่าโรคซึมเศร้าเนี่ยเป็นโรคที่ใครไม่มาเป็นเองก็จะไม่เข้าใจเนาะคือคือบางทีคนนอกที่มองเข้ามาเนี่ยก็จะคิดว่าเอ๊ะทำไมเรื่องแค่นี้ทำไมคิดไม่ได้เนาะทำไมแก้ปัญหาไม่ได้ทำไมเรื่องแค่นี้ต้อง
อืม อืม อืม
ท้อแท้ทำไมถึงต้องอยากตายนะเออเป็น
เพราะมันเป็นเรื่องที่อยู่ข้างในเนาะ
ใช่
มันไม่เห็นแผลถูกไหมคะ
อืม
ไม่เหมือนแบบอ๋อขาหัก เราคงไม่ชวนเขาไปวิ่ง
ใช่ใช่เนาะ
อ่า นะ แต่อันนี้มันอยู่ข้างในเนาะ
เพราะฉะนั้นถามว่าการที่คนภายนอกไม่เข้าใจเราก็ไม่แปลกนะเป็นเรื่องที่ปุถุชนอาจจะเข้าใจได้ยากนะครับแต่ว่าก็คำถามคือบางทีเราก็จะไปแคร์เขาทำไมครับเขาอยากแนะนำอะไรก็แนะนำไปแต่เราก็ไม่เห็นจำเป็นต้องเชื่อนะเราก็คิดว่าอะไรที่น่าจะเป็นผลดีที่สุดกับเราก็ทำไปตามนั้นอย่างเรามาหาคุณหมอก็ดีอยู่แล้วกินยาเราก็ดีอยู่แล้วนะคุยกับคุณหมอแล้วสบายใจ
อืม อืม ไม่ต้องไปค่อยเขวเนาะ
เออคุยกับคุณหมอสบายใจก็คุยกับคุณหมอไปไม่ไม่ต้องไปเสียเวลาญาติบางคนคุยแล้วมันให้แต่พลังงานลบกับเราก็ไม่ต้องเสียเวลาไปคุยนะ
อืมก็หลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงนิดนึงต้องบอกว่าแบบบางคนไม่ใช่เขาไม่รักเรานะเขารักเราแต่เขาไม่เข้าใจจริงๆ
เออ เออ ไม่เข้าใจเขาไม่เข้าใจ
คือความไม่เข้าใจจริงๆเปรียบเทียบเหมือนกับว่าให้
อืม
นักวาดรูปศิลปะไปเรียนเรื่อง Krebs cycle อ่ะ เออ
คืออะไรครับคลิป
มา <laughs> หรือว่าแบบเรียนเรื่องแคลคูลัสเงี้ย
อ่า
เขาไม่เข้าใจอ่ะ เคยพยายามแล้วด้วยนะ แต่มันไม่ get จริงๆอ่ะ
อืม
หมอคิดว่าถ้ามันอยู่ในขั้นนั้นอ่ะ ก็โอเค ถือว่าเราก็ถอยออกมาแล้วกันเพราะเราเองก็ไม่ได้พร้อมจะไปอธิบายเนาะ
อืม
เนี่ย อันนี้เมื่อกี้ที่คำถามมาบอกว่าถ้าเศร้ามากให้ไปเข้าป่าสิ มันคล้ายๆอะไรรู้ไหมคะ
อืม
เหมือนกับว่าเป็นมะเร็งเหรอ คุณไปเข้าป่าสิ มันมันโหดร้ายแบบนั้นเนาะคำพูดเนี้ยอันเนี้ยหนึ่งไม่เข้าใจไม่เป็นไรแต่ว่าต้องระวังคำพูดด้วยเหมือนกันเนาะ
อืมอืม ครับ
อืม
โอเคครับก็วันนี้ก็ตอบไปได้หลายคำถามเลยนะครับวันนี้ก็คิดว่าน่าจะพอสมควรแก่เวลานะครับนะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับผมกับคุณหมอบีก็จะมาคอยตอบคำถามทุกทุกท่านก็เรื่อยๆอย่างนี้แหละครับ
อ่าพอสมควร ก่อนไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้หมอกับทีมงานด้วยนะคะ
ครับ อย่าลืมติดตามรายการอื่นๆของ Channel เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็อาจจะขอลากันแค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ
พบกันใหม่สวัสดีค่ะ